สวัสดีครับพี่น้อง อันพ่อกับแม่เฮ็ดเวียก มาจอบเบิ่งคนน้อยนอนเล่นอยู่ผู้เดียวพี่น้อง เฮ็ดหยังอะนะ เฮ็ดหยังนะคนน้อย ตอนนี้ไม่น้อยแล้ว ตอนนี้โตแล้ว ทำอะไรลูก เว้ยเว้ยเว้ย พี่น้อง เล่นนอนอยู่คนเดียว แม่เฮ็ดกับข้าว พ่อก็ซอยแม่เฮ็ดกับข้าวอยู่ ให้เพิ่นนอนอยู่ผู้เดียว เดิ่นใหญ่ๆ แบบนี้แหละ จ๊ะเอ๋ เฮ้ย จ๊ะเอ๋ เอ้ย จิ ทำอะไรลูก ลูกทำอะไรจ๊ะ ลูกทำอะไร นอนเล่นวะลูก ทำอะไรอ่ะ เอาอะไรของแม่มาเล่นนะ นอนเล่นกระเป๋าเงินแม่ได้บัด กระเป๋าเงินแม่ก็มีอยู่ร้อยเดียวเนี่ย <laughs> แม่มนต์ให้เด้อ พี่น้อง เอามากันเอาถ่ายกล้องฮู้จักเถอะเด้ คนยังจะสั่งเลย ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ พี่น้อง ลุงป้าน้าอา ขอบคุณมากๆ จ้า ที่ยังติดตามน้องมานาอย่างเหนียวแน่น ถ่ายน้องมานาก็ส่ำถ่ายน้องมานาเด้อพี่น้องเด้อ เด็กน้อยครับผม ยังไงก็ฝากติดตามรับชมหน่อยนะครับ ขอบอกขอบใจลุงป้าน้าอาได้หลาย ที่รักฮักแพงทุกผู้ทุกคน ขอให้ลุงป้าน้าอาก็มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย เฮ็ดหยังก็ให้ประสบผลสำเร็จคือกันเด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันต่อไปครับผม ใช่ไหมน้องมานา พี่น้อง ก็นอนเล่นดาวดาวอยู่ของเพิ่นซี้แหละ เพราะว่าเอานอนไปทางนอกเลย มันบ่มีเดิ่นใหญ่ๆ แบบนี้นุ่มๆ ให้นางหัดคลานเล่นหัดนอนกลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้ล่ะ เฮาก็มาจอบเบิ่งเอา หึ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ อะไร พอลุงป้าหายคิดฮอด บ่าวเพชรก็มีกำลังใจหลาย เห็นลุงป้าพิมพ์มาเล่นนำว่าน้องมานาจั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ย มีความสุขผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนาะพี่น้องเนาะ แม่ครัวมนก็ดีใจ เห็นลุงเห็นป้าเห็นน้าเห็นอาฮัก โอ้ ขอบใจหลายนะครับเด้อ อ่ะ ดูหน้ายิ้มให้ลุงป้าน้าอาก่อนนะ ยิ้มกัน ไอ้เจ็บเหนื่อยเลย ไอ้เจ็บเหนื่อย มันนั่นแหละ ไม่ยิ้มเลย มันนั่นแหละ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ